อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เปิด 6 เหตุผลทำไมกระแสเมสซี่กระหึ่มหลังคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 1. แชมป์นี้แชมป์เดียวที่รอคอย เลโอเนล เมสซี่ดาวเตะชาวอาร์เจนตินแทบจะกวาดรางวัลมาทุกรายการที่เขาลงเล่นทั้งระดับสโมสรและระดับทีมชาติ เริ่มจากรางวัลระดับสโมสร เขาชูถ้วยมาแล้ว 37 ครั้งกับบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งได้แก่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 4 สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 3 สมัย ลาลิก้าสเปน 10 สมัย โคปาเดลเรย์ 7 สมัย สเปนิชซูเปอร์คัพ 8 สมัย ลีกเอิง 1 สมัย เฟรนช์ซูเปอร์คัพ 1 สมัย และแชมป์สโมสรโลกอีก 3 สมัย ขณะที่แชมป์ระดับทีมชาติก่อนทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก 2022 เขาก็กวาดมา 4 รายการได้แก่ เหรียญทองโอลิมปิกเกม ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ฟินาลิสซิมาและโคปาอเมริกา อย่างไรก็ตาม ฟุตบอลรายการเดียว ซึ่งเป็นรายการสำคัญที่เมสซี่ยังไม่สามารถทำได้นั่นคือฟุตบอลโลก หากเขาเลิกเล่นฟุตบอลโลกโดยที่ไม่ได้ชูถ้วยแชมป์ มันจะกลายเป็นข้อครหาไปตลอดชีวิต หลังจากที่ผ่านความพยายามคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมา 4 ครั้ง ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า เลโอเนล เมสซี่จึงได้ประกาศว่า ฟุตบอลโลกปี 2022 จะเป็นครั้งสุดท้ายของเขา และหากบทสรุปครั้งนี้ เขาสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกไปครองได้สำเร็จ มันจะเป็นจุดจบที่สวยงามที่สุด ซึ่งในที่สุดเขาก็ทำได้เหมือนที่พูดเอาไว้ เมสซี่ได้ชูถ้วยฟุตบอลโลกเป็นสมัยแรก และเป็นการปิดตำนานอย่างสมบูรณ์แบบ 2. เทียบชั้นมาราโดน่า เดียโก้ มาราโดน่าถือเป็นบุคคลในตำนานของวงการฟุตบอล และเป็นฮีโร่ของชาวอาร์เจนตินา หลังพาทีมชาติคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 1986 พร้อมสร้างตำนานเหตุการณ์ Hand of God กลายเป็นโมเมนต์ประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลมาจนถึงทุกวันนี้ แน่นอนว่าหาใครยากที่จะขึ้นมาเทียบเคียงมาราโดน่า หรือบางทีอาจไม่มีใครทำได้แล้วด้วยซ้ำ จนกระทั่งโลกฟุตบอลได้รู้จักกับเลโอเนล เมสซี่ เขาคว้าความสำเร็จล้นหลาม จนถูกเชิดชูใกล้เคียงกับรุ่นพี่ในนามทีมชาติอย่างมาราโดน่า แต่ความสำเร็จเดียวที่เมสซี่ยังทำไม่ได้เหมือนมาราโดน่าคือ การพาทีมชาติคว้าแชมป์โลก แต่ในท้ายที่สุดเมสซี่ก็ทำได้สำเร็จ น่าเสียดายที่มาราโดน่าไม่ได้อยู่ชื่นชมความสำเร็จบนโลกใบนี้แล้ว แต่เชื่อว่าเขาคงยิ้มอยู่ที่ใดที่หนึ่งอยู่แน่ๆ 3. เมสซี่เหนือกว่าโรนัลโดแล้ว เลโอเนล เมสซี่ และคริสเตียโน โรนัลโดใครเก่งกว่ากัน นี่ถือเป็นหนึ่งในคำถามวงการฟุตบอลที่เป็นที่ถกเถียงกันมานานแสนนาน หากพูดถึงฝีเท้าคงไม่สามารถบอกได้ว่าใครเหนือกว่ากัน เพราะว่ามันแล้วแต่บุคคลจะชื่นชอบสไตล์การเล่นของใคร แต่ทว่าหากพูดถึงความสำเร็จเป็นรูปธรรม อย่างถ้วยแชมป์คงต้องบอกเลยว่าตอนนี้เมสซี่แซงหน้าไปเป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้มีสิ่งหนึ่งที่โรนัลโดเหนือกว่าคือความสำเร็จในระดับทีมชาติ โรนัลโดมีส่วนสำคัญในการพาโปรตุเกสคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร 2016 ซึ่งขณะนั้นเมสซี่ยังไม่มีความสำเร็จใดๆเลยกับทีมชาติ กระทั่งเมื่อปีที่แล้วเมสซี่คว้าแชมป์โคปาอเมริกา 2021 ได้สำเร็จ และตอนนี้เขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกแบบต่อเนื่อง หลายคนพูดว่านี่อาจเป็นข้อยุติสำหรับคำถามว่าใครเหนือกว่ากัน เพราะเมสซี่มีแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลมานอนกอดแล้ว 4. โพสต์ IG ก็สุดปัง นอกจากความสำเร็จในสนามที่มีเหนือกว่าโรนัลโด นอกสนามก็แซงหน้าเหมือนกัน ทุกคนรู้ดีว่าโรนัลโดเป็นมนุษย์คนแรกของโลกที่มียอดผู้ติดตามใน IG ทะลุหลัก 500 ล้านคน ดังนั้น เวลาเจ้าตัวเคลื่อนไหวอะไรใน Instagram จะกลายเป็นไวรัลได้อย่างง่ายดาย ซึ่งโรนัลโดกลายเป็นเจ้าของสถิติโพสต์ IG ของนักกีฬาที่มียอดไลค์มากที่สุดราวๆ 42 ล้านไลค์ในรูปแคมเปญที่เขาและเมสซี่เล่นหมากรุกกัน ซึ่งโพสต์ดังกล่าว ลงก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกได้ไม่นานนัก อย่างไรก็ตามเมสซี่สามารถทุบสถิติดังกล่าวได้เป็นที่เรียบร้อย โดยเมสซี่ได้โพสต์รูปตัวเองที่กำลังชูถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 พร้อมกับแคปชั่นแชมเปี้ยนของโลกนี้ โพสต์ดังกล่าวได้รับความนิยมล้นหลาม จนมียอดไลค์กระฉูด 55 ล้านไลค์แล้วในเวลานี้ 5. แบกหลังหักจนเป็นแชมป์ แม้ความสำเร็จในฟุตบอลโลกครั้งนี้ต้องยกเครดิตให้กับนักเตะและโค้ชและบุคลากรทุกคนในทีมชาติอาร์เจนตินา แต่ทว่าเลโอเนล เมสซี่สมควรได้รับคำชื่นชมในฐานะเดอะแบกของทีมตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ คงไม่ผิดนักหากจะพูดว่าถ้าไม่มีเมสซี่ทัพฟ้าขาวอาจจะไปไม่ถึงแชมป์ เขาถือเป็นส่วนร่วมจิตใจของนักเตะในทีมชุดนี้ ทุกคนพร้อมสู้เพื่อนำถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยแรกมาให้กับเขา ในทางกลับกันหากเมสซี่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ผู้ร่วมทีมก็จะเล่นดีตามกันไปด้วย เมสซี่ระเบิดฟอร์มตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบชิงชนะเลิศ เขามีสถิติส่วนร่วมถึง 10 ประตู แบ่งเป็นยิงเอง 7 ประตู และส่งให้เพื่อนยิงอีก 3 แอสซิสต์ แถมคว้ารางวัล Man of the Match ถึง 5 นัด นอกจากนี้เมสซี่ยังคว้ารางวัลโกลเด้นบอลหรือนักเตะยอดเยี่ยมประจำศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ ซึ่งถือเป็นสมัยที่ 2 ของเขา หลังเคยทำได้เมื่อปี 2014 ไม่แปลกที่เขาจะเป็น Talk of the Town หลังจบทัวร์นาเมนต์ 6. ตอกย้ำความเป็น GOAT GOAT หรือ Greatest of All Time แปลว่ายอดเยี่ยมตลอดกาล คำนี้มักจะใช้บ่อยในวงการฟุตบอล โดยเฉพาะกับนักเตะที่ขึ้นชื่อว่า World Class ซึ่งเมสซี่มักจะมาคู่กับวลีนี้เป็นประจำ แต่การคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ถือเป็นการตอกย้ำว่าเขาเป็นนักเตะยอดเยี่ยมตลอดกาลของโลกจริงๆ ไม่รู้ว่าในอีก 5 หรือ 10 ปีข้างหน้า จะมีคนที่ไขว่คว้าความสำเร็จแซงหน้าเขาหรือเปล่า แต่ตอนนี้เขายืนอยู่ในฐานะเบอร์หนึ่งของวงการลูกหนังโลกในเวลานี้ ที่ยากที่จะมีใครโค่นลงได้สำเร็จ คิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสให้คำมั่นสัญญาผ่านสื่อโซเชียลว่าจะกลับมาอีกครั้ง หลังอกหักได้เพียงรองแชมป์โลก ฝรั่งเศสไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ หลังพ่ายจุดโทษต่ออาร์เจนตินา 2-4 โดยที่ในเวลา 120 นาทีเสมอกัน 3-3 ในนัดชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เอ็มบัปเป้ที่เป็นนักเตะคนแรกในรอบ 56 ปี ที่ทำแฮตทริกได้ในนัดชิง กล่าวผ่านสื่อโซเชียลว่าเราจะกลับมา พร้อมด้วยธงทีมชาติฝรั่งเศสและอิโมจิมือแตะกัน สำหรับฟุตบอลโลกครั้งนี้เอ็มบัปเป้ยิงได้ถึง 8 ลูก คว้าตำแหน่งดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์ไปครอง และทำให้ยิงรวมในฟุตบอลโลกไปแล้ว 12 ประตู ตามหลังสถิติสูงสุด 16 ประตูของมิโรสลาฟ โคเซ่จากเยอรมัน 4 ประตูเท่านั้น นอกจากนี้ดาวยิงจากแปแชร์ยังยิงประตูในนามทีมชาติฝรั่งเศส 36 ประตู รั้งอันดับ 6 ตลอดกาล และตามหลังสถิติสูงสุดของโอลิเวีย ชิลูเพียง 17 ประตูเท่านั้น คาริม เบนเซม่าที่เพิ่งประกาศเลิกเล่นทีมชาติฝรั่งเศสอาจเปลี่ยนใจหวนคืนทัพตาไก่อีกครั้งในอนาคต หากเป็นซีดาน ที่จะมาคุมทีมเป็นคนต่อไป เบนเซม่าพลาดโอกาสช่วยงานทีมชาติฝรั่งเศสในศึกฟุตบอลโลก เนื่องจากการบาดเจ็บจนต้องถอนตัวออกไปก่อนที่รายการจะเริ่มต้นขึ้น และเพิ่งประกาศเลิกเล่นเมื่อวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา อันเป็นวันเกิดอายุครบรอบ 35 ปีพอดี ฟุตแมร์กาโต้สื่อดังฝรั่งเศสรายงานว่าความสัมพันธ์ระหว่างดิดิเย่เดชองกับคาริมเบนเซม่าไม่สู้ดีนัก จากเหตุการณ์ที่เจ้าตัวบาดเจ็บก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ พอหงหอกจอมเก๋าต้องการอยู่ในแคมป์ทีมชาติต่อเพื่อลุ้นลงสนามในช่วงใดช่วงหนึ่งของทัวร์นาเมนต์ แต่เดชองเลือกที่จะส่งตัวกลับบ้าน นอกจากนี้มีรายงานว่าตัวแทนของเบนเซม่าไม่พอใจเรื่องความเข้มข้นของการฝึกซ้อมในเซสชั่นที่ทำให้นักเตะบาดเจ็บ และหลังจากออกเดินทางจากแคมป์ดาวยิงวัย 35 ก็ไม่มีการติดต่อกับทีมชาติฝรั่งเศสอีกเลย สื่อดังกล่าวรายงานว่าเบนเซม่าอาจเลือกกลับมาเล่นให้กับฝรั่งเศสอีกครั้ง หากมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือจากเดชองเป็นซีดาน ที่เคยร่วมงานกันมาแล้วที่เรอัลมาดริดและประสบความสำเร็จอย่างมาก ทั้งนี้เดชองคุมทีมชาติฝรั่งเศสมาตั้งแต่ปี 2012 เตรียมหารืออนาคตของตัวเองกับสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ แฟนบอลฝรั่งเศสแห่ต้อนรับนักเตะทีมชาติกลับสู่ประเทศกันอย่างเนืองแน่น แม้จะอกหักไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ก็ตาม ฝรั่งเศสพลาดท่าพ่ายจุดโทษต่ออาร์เจนตินา 2-4 หลังเสมอกันในเวลา 120 นาที 3-3 ในนัดชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทำให้เพียงคว้ารองแชมป์และไม่สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ เดดิเย่เดชองและลูกทีมเดินทางถึงกรุงปารีสเมื่อวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา ก่อนเคลื่อนไปพบกันที่ปลาสเดลากงกอด จัตุรัสแห่งความปลองดองกลางกรุงปารีส โดยมีแฟนบอลตาไก่รอต้อนรับจำนวนมาก แม้อยู่ในบรรยากาศแห่งความผิดหวัง แต่แฟนบอลก็ปรบมือและส่งเสียงให้กำลังใจขุนพลทีมชาติกันอย่างต่อเนื่อง ขณะที่แข้งทีมชาติก็โบกมือทักทายเป็นการขอบคุณสำหรับการรอต้อนรับ สำหรับทีมชาติฝรั่งเศสมีโปรแกรมลงสนามนัดถัดไป ในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกที่จะพบกับเนเธอร์แลนด์ในวันที่ 24 มีนาคมนี้